วิชาอนุพุทธประวัติ ธรรมศึกษาชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 พระกีสาโคตมีเถรี
สวัสดีค่ะ เบิกบานคนสวยมาแล้ว คิดถึงกันบ้างไหมคะ
ว้าว เบิกบานคนสวยมาแล้ว คิดถึงมากมากเลยครับ
คิดถึงมาก งั้นก็พร้อมจะฟังเรื่องราวของพระกีสาโคตมีเถรีแล้วใช่ไหมคะ
ใครเหรอครับ พระกีสาโคตมีเถรี
ท่านนี้ล่ะค่ะ พระกีสาโคตมีเถรี ประวัติท่านน่าสนใจมากเลยนะคะ เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ผักกาดด้วย
เอ๊ะ เมล็ดผักกาด
เล่าเลยค่ะเบิกบานคนสวย รินอยากฟังแล้ว
ได้เลยจ้า พระกีสาโคตมีเถรี เป็นธิดาของตระกูลเก่าแก่ในกรุงสาวัตถี บิดามารดาตั้งชื่อว่าโคตมี แต่คนทั่วไปเรียกว่ากีสาโคตมี เพราะมีรูปร่างผอม เศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์สินเงินทอง 40 โกฏต่อมาทรัพย์เหล่านั้นกลายเป็นถ่าน เศรษฐีเกิดความเสียดาย เศร้าโศกเสียใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับ จนร่างกายซูบผอม สหายคนหนึ่งมาเยี่ยม ทราบสาเหตุ จึงแนะนำวิธีทำถ่านเหล่านั้นให้กลับมาเป็นเงินทองดังเดิมว่า สหาย ท่านจงนำถ่านทั้งหมดนี้ออกไปวางขายที่ตลาด ถ้ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาพูดว่า คนอื่นขายผ้า น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เป็นต้น แต่ท่านกลับนำเงินทองมาขาย หากคนพูดเป็นหญิงสาว จงสู่ขอมาเป็นสะใภ้มอบทรัพย์ทั้งหมดให้เธอ แล้วใช้จ่ายทรัพย์ที่เธอมอบให้ หากคนพูดเป็นชายหนุ่ม จงยกธิดาให้แก่เขา มอบทรัพย์ทั้งหมดให้แก่เขา โดยทำนองเดียวกัน เศรษฐีทำตามคำแนะนำทุกอย่าง คนผ่านไปมาต่างพูดว่า คนอื่นขายผ้า น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เป็นต้น แต่ท่านกลับขายถ่าน เศรษฐีตอบว่า ก็เรามีถ่านอย่างเดียว ไม่มีสิ่งอื่นจะขาย วันนั้น นางกีสาโคตมีไปตลาด เห็นเศรษฐีแล้ว นึกประหลาดใจ จึงถามว่า คนอื่นขายผ้า น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เป็นต้น ทำไมท่านจึงนำเงินทองมาขาย เศรษฐีกล่าวว่า เงินทองที่ไหนกัน นางจึงหยิบถ่านวางบนมือของเศรษฐี ทันใดนั้นถ่านได้กลายเป็นเงินทองดังเดิม เศรษฐีถามถึงที่อยู่และตระกูลของนาง ได้สู่ขอนางมาเป็นสะใภ้และทำตามคำแนะนำของสหายทุกอย่าง
โอ้โห
โอ้โห
ต่อมานางมีบุตรคนหนึ่ง บุตรนั้นตายในวัยวิ่งเล่นไปมาได้ นางเศร้าโศกเสียใจ หากห้ามใจไม่ได้ เพราะไม่เคยเห็นความตาย จึงไม่ให้นำไปเผา อุ้มศพลูกเดินไปตามบ้านเรือน เที่ยวถามหายารักษาลูกของตน คนทั้งหลายพูดกับนางว่า เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือ จึงเที่ยวถามหายารักษาคนตาย ยารักษาคนตายมีที่ไหนกันเล่า แต่นางไม่เข้าใจ ยังเที่ยวถามหายาอยู่ร่ำไป บัณฑิตคนหนึ่งเห็นนางแล้ว คิดว่าหญิงคนนี้คงจะคลอดลูกคนแรก ไม่เคยเห็นความตาย เราควรให้คำแนะนำแก่นาง จึงบอกว่า แม่ ฉันไม่รู้จักยา แต่รู้จักคนรู้ยารักษา เมื่อนางกีสาโคตมีถามว่าใครรู้ จึงบอกให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า นางเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลถามยารักษาบุตรของตน พระพุทธองค์ตรัสสั่งให้นางไปขอเมล็ดพันธุ์ผักกาดประมาณหยิบมือหนึ่ง จากเรือนที่ไม่เคยมีคนตาย
อ๋อ ที่ว่าเมล็ดผักกาดนั่นคือเรื่องนี้นี่เอง
ขอเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากเรือนที่ไม่เคยมีคนตาย โห แล้วจะมีได้ไงคะ ไม่มีหรอกจ้า นางเที่ยวหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากเรือนที่ไม่เคยมีคนตาย จนถึงเวลาเย็นก็หาไม่ได้ จึงกลับคิดได้ว่าเราเข้าใจว่าบุตรของเราเท่านั้นที่ตาย ที่แท้ทุกหลังคาเรือนล้วนเคยมีคนตายทั้งนั้น เมื่อคิดได้อย่างนั้น จึงนำบุตรไปทิ้งที่ป่าช้า กลับมาเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า เธอได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดแล้วหรือ นางทูลว่าไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะในเรือนทุกหลังมีคนตายมากกว่าคนเป็น พระองค์ตรัสว่า เธอเข้าใจว่าบุตรของเธอเท่านั้นหรือตาย และตรัสพระคาถาว่ามฤตยูย่อมนำพาชนผู้มัวเมาในบุตรและสัตว์ของเลี้ยง ผู้มีใจซ่านไปในอารมณ์ต่างๆไป ดุจห้วงน้ำใหญ่พัดชาวบ้านผู้หลับไหลไป ฉะนั้น ในการจบเทศนา นางกีสาโคตมี บรรลุโสดาปัตติผล ทูลขอบวช พระพุทธเจ้าทรงส่งนางไปยังสำนักนางภิกษุณี เมื่อบวชแล้วได้ชื่อว่ากีสาโคตมีเถรี
โห อุบายของพระพุทธเจ้าช่างล้ำลึกจริงๆค่ะ
นั่นสิ ให้นางไปพบด้วยตนเอง ตระหนักได้เอง สุดยอดไปเลย
แล้วเรื่องราวเป็นยังไงต่อครับ
วันหนึ่ง พระเถรีถึงวาระทำความสะอาดโรงอุโบสถ ขณะนั่งตามประทีป เห็นเปลวไฟลุกโพลงขึ้นและหรี่ลง ได้ถือเป็นอารมณ์ว่า สัตว์เหล่านี้ก็อย่างนั้นเหมือนกัน เกิดขึ้นและดับไป ดังเปลวประทีป ผู้บรรลุพระนิพพานไม่ปรากฏอย่างนั้น พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระคันธกุฎี ทรงแผ่พระรัศมีไปเหมือนประทับยืนอยู่เฉพาะหน้าพระเถรี ตรัสว่า
ถูกต้องแล้วโคตมี สัตว์เหล่านั้นย่อมเกิดและดับเหมือนเปลวประทีปผู้บรรลุพระนิพพาน ย่อมไม่ปรากฏอย่างนั้น ผู้เห็นพระนิพพาน แม้เป็นอยู่เพียงขณะเดียว ประเสริฐกว่าผู้ไม่เห็นพระนิพพาน แม้เป็นอยู่ตั้ง100 ปี
พอจบพระธรรมเทศนา พระเถรีก็บรรลุอรหัตผล ดำรงตนเป็นผู้เคร่งครัดในการใช้สอยบริขาร ยินดีเฉพาะผ้าไตรจีวรที่มีสีปอนๆและเศร้าหมองเที่ยวไป ต่อมาได้รับเอตทัคคะว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลาย ผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง พระกีสาโคตมีเถรีดำรงอายุสังขารอยู่สมควรแก่กาลก็นิพพาน
ต้องเห็นทุกข์ถึงเห็นธรรมจริงๆด้วย
ในตอนต่อไป เบิกบานจะเล่าเรื่องราวอนุพุทธประวัติที่เป็นสามเณรบ้างนะคะ
มีสามเณรด้วยเหรอคะ อยากฟังอยากฟัง
ตามไปฟังกันในตอนหน้าเลยจ้า